สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆนะครับผมตอนนี้ผมก็มีเงิน 61 point ครับยังหนีจาก ตัว B สีเงินไม่ได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้อยู่นี่แหละเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะแพ้ไง มันไม่ได้ชนะแพ้ชนะแพ้ไงมันจะชนะแพ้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 แล้วก็ชนะชนะชนะแล้วก็แพ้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 อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> พูดมากมาเดี๋ยวจัดทีมก่อน เอริกลาเมล่ากับโทมัสมุลเลอร์เหรอ ตอตตี้จากคลับ ผมจะใช้เป็น ตรงนี้ผมใช้ใครดีวะใช้กาก้าแล้วกัน โรนัลโดก็ได้นี่อ้าวเอาโรนัลโดยืนดีกว่า เฮ้ยนี่ต้องนี่ลาเมล่าครับ อย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้น่าจะ work อินเนสตายืนเป็น CM ได้ไหมไหนดูสิ แต่อินเนสตาเนี่ย World Best บวก7มาเนี่ยแข็งเป๊กเลยนะ ครองบอลได้ดีมากครับเป็นอินเนสตาที่ครองบอลได้ดีมาก วันนั้นผมเล่นนะผมแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงขนาดนี้วะมันเป็นบวก7นี่เอง เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาผมไม่เคยจับ อินเนสตา World Best บวก7เลย เพราะว่ามันไม่มีใครบ้าถึงบวก7หรอก สูงสุดที่เห็นก็บวก5แหละแต่ว่า เจอบวก7แข็งเป๊กเลยจริงๆครับท่านผู้ชม มาก็มาดูกันว่าจะยังไงครับ แผนนี้เปิดโหม่งได้แล้ว แต่ว่าหลังรั่วมากๆต้องปรับแท็กติกเล่นอีกสักหน่อย ก็ผมไปปรับมาแล้วแหละถ้าเกิดมัน work เดี๋ยวจะแจกท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ถ้ามันไม่ work ก็ข้ามไป ลืมๆมันซะ <laughs> โอเคครับผมพ่อบ้านจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับผมเจอกับทีมเรอัลมาดริดนะฮะ เรอัลมาดริดเรอัลมาดริดนะฮะต้องออกเสียงให้ถูกให้ชัดๆนะฮะพอสโคเนี่ยสโคผมมีคนนึงอ่ะทักผมมาว่าพี่เอาพอสโคไปรีวิวเปล่า แล้วทีนี้เนี่ยผมหาข้อความเขาไม่เจอครับเพราะว่าข้อความมันมาเยอะมากแต่ละวันข้อความในแฟนเพจอ่ะจ่ายตัดหลังมาให้ลูก้าโทนี่ครับ ดึงมาอย่างนี้แล้วก็ปั่นโค้งซิโทนี่ได้ไหมโอ้โหโทมัสมุลเลอร์มงฝากไปที่โรนัลโดครับอ่ะคืนมาที่อิเนสตาฮะ เรามาทางนี้สวยงามอิเนสตาฝากลาเมล่าแล้วก็ปั่นด้วยเท้าขวาไม่ได้ครับโรนัลโดอยู่ไกลเกินไปพอสโคดีดออกมาได้ครับ เอางานเข้างานเข้าซิลโบติชครับต้องวิ่งตามไปก่อน จอร์จเวอาร์นะฮะแพทริกวิเอรา วิ่งเข้ามาจ่ายไปที่พอสโคแล้วยิงไกลครับติดลาลาสฮะลาลาสเคลียร์ออกมาให้โทมัสมุลเลอร์ครับมาลูกนี้แหละโทมัสมุลเลอร์ฝากไปที่โรนัลโดโอ้โหโรนัลโดทำไมฝากบอลอย่างนั้นติดเมเตรัสซี่ฮะ แฟรงค์ไลกาดคาฟูเปเล่โอ้โหครบเลยนะเนี่ย ครบจริงๆครับทีมนี้จอร์จเวอาร์เอ้าโดนลาลาสเบียดเนี่ยเห็นไหมลาลาสเป็น World Best ที่ แจ่มอะ ยังอยู่ในทีมผมได้อะเพราะว่าปกติผมอยากจะเล่นบวก5ไง อินเนสตาคล้องมาทางนี้แล้วก็ปั่นโค้งติดมาเตรัสซี่ครับ น่าเสียดายจอร์จเวอา ลาลัสอีกครั้งหนึ่งครับเห็นไหมแล้วก็ซิลโบติชมาวิ่งขวางทำไมวะเนี่ย โทนี่ครับฝากมาที่โทมัสมุลเลอร์อ่ะยกไปให้ลาเมล่าแต่มันไกลเกินนะ มันจะทันได้ยังไงล่ะเนี่ย โอ้โหเปิดอ้อมเสามาเลยครับ ฟานเดอร์ซาฮะ อ้าวอินเนสตานี่โหดจริงว่ะ เป็นอินเนสตาแข็งอะแต่ว่า ถ้าให้ซื้อผมก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอก บวก5ก็ มันยังไงมันก็สู้บวก7ไม่ได้แล้วอะ อินเนสตาบวก7นี่แข็งเป๊กเลยผมชอบมากเป็นอินเนสตา VIP เนี่ย โอ้โดนดักไปครับเวเอร่า งานเข้าอีกไหม จอสเบสโอเคลาลัสเล่นดีมากเกมนี้อ่ะจ่ายคืนมาที่บุฟฟอนก่อน อ่ะหักมาให้ที่ริคาโดโรดิเกสครับ ต้องจ่ายอันตรายอย่างนี้แหละ อันตรายก็ อะไรนะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากหนังฮะ มันจะปลอดภัยได้ไง อ่ะลาเมล่าจ่ายฝากที่ลูก้าโทนี่ฮะลาเมล่าวิ่งเข้ามาสิเอาลาเมล่าล็อกมาทางนี้โอ้โหไร้กาดอินเนสตาวิ่งมาอย่างนี้แล้วก็เสาไกลครับเรียบร้อยฮะยิงฉลับครับผม ออกนำไปก่อน1-0นะฮะลูกนี้สวยงามครับอินเนสตา เป็นอินเนสตาที่ทั้งพลิ้วแข็งคมฮะ อินเนสตา World Best นะ แต่ว่ามันหาใช้ไม่ได้หรอกมันบวก7อ่ะ มันต้องเอาจาก VIP นี่แหละอย่างเดียว ลาเมล่าครับ ตักไปให้ลูกาโทนี่ โขกไม่ได้ครับฟานเดอร์ซาออกมาตัดบอลอ่านเกมดีมาก แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกนะครับผมพ่อบ้านเกมเมอร์ออกนำไป1-0ครับต่อไปจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับโทนี่ตกมือแปะแปะเอาหน่อยเอาหน่อยนะฮะ เคลียร์อินเนสตาลาเมล่าครับฝากไปที่อินเนสตาอีกทีนึงมันคล่องมากเห็นไหมมันคล่องจริงๆครับ อ่ะลาเมล่าจ่ายมาที่ซิโบติชครับผม คามาโชครับโรนัลโดฝากที่ลาเมล่าไปที่โทมัสมุลเลอร์ดึงมาทางนี้ไม่ได้ครับ จะแย่งคืนก็ไม่ได้ฮะจอร์เรอา จ่ายตัดมาให้เปเล่ครับ อินเนสตาวิ่งไปว่าไงอ้าวสกิดได้หน่อยนึงไม่ได้สกิดหรอกเขากระชากแล้วมันแบบมันไม่ได้หลักอินเนสตามา พลิกมาทางนี้ฟาวจานต่อหน้าต่อตาเลยจานไม่เป่าก็จะเกินไปนะอินเนสตาครับ อ่ะจ่ายเลยแล้วกันโทมัสมุลเลอร์ โอ้โหฟาวอีกไม่จานฟาวสิ โอ้เล่นแรงอ่ะ อินเนสตาครับเดี๋ยว มีใครแบบยิงฟรีคิกได้โหดกว่านี้อีกไหม เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน มีริคาโด109ครับแล้วก็ โรนัลโด จังหวะนี้เอาโรนัลโดแล้วกันยิง ติด ผมยิงอะไรของผมเนี่ย จอร์จเบสครับผมมาที่วิเอราอินเนสตา จ่าย ติดขาไปได้หน่อยนึง ต้องวิ่งลงครับจังหวะนี้ต้องวิ่งลง โอ้โหงานเข้างานเข้าแล้ว พอสโคล็อกมาทางนี้จ่ายมาที่ VR ครับวิเอราอ้าวยังดี บอลไป เป็นลูก เตะมุมนะครับ แล้วหลังผมมีแต่ตัวเตี้ยๆทั้งนั้นเลยเกมนี้คามาโช โอ้โหเขาได้โหม่งแล้วน่ะ อ่ะ จ่ายออกไปที่คามาโชครับคามาโชมาเป็นแบ็คขวาได้เฉยเลย โทมัสมุลเลอร์ครับวิ่งจังหวะนี้ต้องฝากแล้วแหละ ต้องป้ายครับ โรนัลโดว่าไงเลี้ยงเข้าไปสุดๆครับแล้วก็ โยนเข้าไปลูกาโทนี่ไม่ถึงอ่ะลาเมล่าวิเอรา ดานิโลครับต้องวิ่งลงละ จอร์จเวียโอ้โหโดนครับ สวยงามซิลโบติช อินเนสตาจ่ายมาที่โทมัสมุลเลอร์อีกทีนึง อ่ะโรนัลโด โทมัสมุลเลอร์วิ่งสิ วิ่งสิทำไมไม่วิ่งวะอินเนสตาก็ได้อ่ะจ่ายมาที่ลาเมล่าครับจังหวะนี้ไปครับลูกาโทนี่ยิงตามน้ำแต่มันเป็นเท้าซ้ายอ่ะไม่ถนัดครับ ยังไงมันต้องยิงนะฉากเมื่อกี้อ่ะ คามาโชครับ จ่ายคืนไปที่ดานิโลอ่ะไปต่อที่ลาลาสครับ มาที่ลาเมล่าอีกครั้งหนึ่งโทมัสมุลเลอร์ เยอะเหลือเกินครับเยอะเหลือเกินอ่ะอินเนสตา เปลี่ยนแกนไปทางลาเมล่าครับลาเมล่ามาทางนี้ ดึงมา ไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ ริคาโดจ่ายต่อที่โทมัสมุลเลอร์โล่งมากแล้วก็ยิงเข้าไปติดอีกโทนี่ยิงอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โหจังหวะนี้ อ่ะ moonwalk ครับ moonwalk โอเคนั่นแหละ พ่อบ้านเกมเมอร์ออกนำไป2-0นะฮะ ที่81นาทีครับ ก็ถ้ายื้อเอาไว้ได้ก็จะชนะ <laughs> ถ้ายื้อเอาไว้ได้ก็จะชนะโอ้ยลิ้น ปากนี่พันกันหมดไปละ โทมัสมุลเลอร์โอ้โหเปาโลมาลดินี่ เล่นหนักนะเนี่ย ดานิโลจอร์จเบสหักมาทางนี้ไหม จอร์จเวอาร์ครับอย่าให้เขายิงได้ฮะโอเคครับบุฟฟอนผมปัดออกไปครับ บุฟฟอนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่บุฟฟอนหรอกมั้งทรงนี้ ลาลัสอ้าวยังไว้อยู่ครับ บอลอยู่ไหนอ่ะ บุฟฟอนจริงๆด้วยทำไมบุฟฟอนผมสั้นวะทำไมบุฟฟอนผมทรงเนี้ย มันเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ติดอ่างฮะบุฟฟอน <laughs> โรนัลโดมงฝากไปที่โทมัสมุลเลอร์อ่ะตักมาโรนัลโดไปต่อไหม คล้องไปก่อนดีกว่า ไม่ได้ครับอ่ะ90 บวก 4แล้วนะก็เอ้าผมทำออกด้วยเหรอ โรนัลโด อ่ะ บอลมันพัวพันครับเบคเคนบาวเออร์ฮะ วิเอราจ่ายฝากไปที่เปาโลมาลดินี่โอเคครับผมพ่อบ้านเกมเมอร์ชนะไปนะครับเกมนี้2-0ฮะ ไอ้นี่ใครวะเนี่ย โทมัสมุลเลอร์หัวฟูๆอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> ผมส่วนตัวผมเกมนี้ผมชอบอินเนสตาเหมือนกันนะ มันแข็งแล้วมันคล่องอ่ะ มันไม่แข็ง คือมันแข็งกว่าอินเนสตาปีอื่นๆน่ะ นึกออกไหมคุณผู้ชม เพราะว่ามันบวก7ด้วยแหละ นะเดี๋ยวต้องไปหาดูอินเนสตา08แดงว่า บวกเท่าไหร่มันถึงจะเท่ากับไอ้บวก7ตัวนี้ นะครับก็โอเคยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อบ้านเกมเมอร์ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ